ไปครับไป เราไปทิ้งขยะกับลุงพลกันนะครับ ครับครับครับ ลุงพลเป็นคนละครับ รอถ่ายรูปนะครับผมลุงพล เรายูทูบเบอร์นะครับ ช่องอะไรนะครับพี่
เอาที่เสกครับผมเอาที่เสก
เอาที่เสกนะครับ
ครับผม
อันนี้คือมา
มาจากกาฬสินธุ์
อ๋อมาช่วยมามาเยี่ยมอ๋อครับผมครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม อันนี้คือรถลุงพลนะครับคันนี้นะครับ เราจะเอาขยะไปทิ้งช่วยลุงพลกันนะครับ
อ่าตอนนี้เราจะเป็นเทศบาลนะครับ พนักงานเทศบาล
<laughs> งานเทศบาล
งานจบเราต้องไปเก็บขยะนะ มามามาเลย อ่ามาเลยครับมาเลย
หมด
ยังหมดยัง
หมดแล้ว ยังอยู่บ่ครับ
เอาฝากด้วยครับ
ลุงพลขนาดขนาดกินเขาซื้อนี่มือเดียวกะ ห้าแสนวิว
<laughs>
ดังขนาดไหน
เป็นล้านแล้วครับ เป็นล้านแล้ว
เต็มยังเต็มยัง
เต็มแล้วครับผม
เอามันก็เก็บไปได้ผมก็เงียบ ครับผมเด้อ
เดี๋ยว โอ้โห ไปเลยครับลุงพลเดี๋ยวแป๊บนึง
มากันนะ ไปนั่นบอกเทศบาล โอ้ย
ครับ มาจากไหนครับนี่
มาจากยโสธร
อ๋อครับผมครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
แจกหมดแล้วเราก็ต้องเป็นพนักงานเทศบาลแล้วครับ ขยะไปทิ้งก็เป็น
ใส่ยังนอกครับนี่ โอ้มัม มัม มัมเนื้อนะครับ
เอาฝากเดี๋ยวเอาฝากให้ค่ะเดี๋ยวจะเอาฝาก ค่ะก็พอได้อยู่ค่ะคุณลุงค่ะ
ไปเลยนะครับผม คนพาซิ่งแล้ว
ไป
ลุงพลจะพาไปทิ้งที่ไหนตรงนี้เหรอ
พาไปถึงไหนเอามานี่ดีแล้วเนี่ย
<laughs>
ว่าแม่นนะ
อ๋อ นี่แหละพี่
ไม่บ่คือกัน
ฮะ นี่แหละ
ถ้าถือว่าดราม่าเขาตี
จักเลย ถึงนั้นนะครับที่ทิ้งขยะถังขยะขนาดใหญ่เลยนะครับตอนนี้
เอาลงเนี่ยบ่ลุง
นี่แหละครับ
ครับผมลง ที่ทิ้งขยะนะครับผมตอนนี้
ที่ผมเองแถวนี้
อ๋ออันนี้
อ๋อ
แค่มันนี่เฉย
คือที่บ้านลุงพลเนาะ
ถึงคอสะพานที่ผม
ครับผม
เอานะครับไม่ต้องดราม่าว่าเรามาทิ้งตรงนี้นะครับเป็นที่ลุงพลนะครับ
คือที่ลุงพลเองนะ
เวลามันแห้งมันแห้งเราค่อยมาเก็บ
ครับ
ครับผม
เป็นที่ของคุณลุงนะครับ
นะครับ
แกเอามาทิ้งหรอกมันเยอะจริงๆ
เทลึกๆหน่อยครับตรงข้างล่าง มองเห็น
โอ้อันนี้หนักคักเลยนี่
นักนักตัวนี้
น้ำน้ำ
กินบดแต่มันต้องขวดหน่อยเนาะ
น้ำน้ำอันนี้นักน้ำ
กินไม่หมด
ฝนตกเด้ฝนตกละ
เอาเอาเอาลงที่แบบอะไรได้เลย อาคนเขาบอกเขาใจเขาให้กินไป
น้ำมันบอก
เนี่ย
บางคนมามาหาจับที่
ตัวนี้นะครับ
แต่ของเก่าเขาก็มาเก็บของเก่า
อืม
อ๋อ
นี่คือที่บ้านลุงพลเองนะครับ บ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ลุงพลนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็มี แล้วก็มี อ่าที่เขาเก็บของเก่ามาเก็บอีกทีนะครับ
ครับ
เก็บพลาสติกไปขาย
โอเคนะครับ
ถ้าเขาไปตรงนั้นไม่ไม่สะดวก
อ๋อครับ
ตรงนี้
ลุงพลลุยเองเลยนะครับอ่ะอ่ะ โห
จบ ร้อย โอ้หมุนแล้วบ่หน่อยขยะนี่ก็ได้
สองมือครับ
สองมือบ่ครับเนี่ย
สองมือ
หลายเติบ สุดยอด
ยามหน้าแล้งผมก็ มาเก็บเฮ็ดเบิดแล้วเด้อผมปลูกข่าผมเด้อ
อืม
ครับ
โอ้ดินลุงพลกันหลายเนาะครับเนาะ
บ่ปล่อยมันหกนะ
ฮอดฮอดสะพานนี่บ่ครับนี่
มาข้อสะพานนี่นะครับ
อ๋อที่ของแกถึงคอสะพานนี่ครับ
อ๋อ
เลาะมานี่นี่
ครับ
ครับ
เลาะกอไผ่กิมซุ่มมาปลูกนี่แหละ
โอ้
ต้นนั้นเป็นห่วยนะ
ครับครับ
มันก็แหลมกันไปหั่น
อืม
แกชี้ให้ดูเกียรติที่แกอยู่
นะครับ
ไปถึงนู่นเลย
ถุงไผ่กิมซุ่มตัวนี้ก็ลงไปพุ่นแล้วครับฝ่ายพุ่น
อ๋อ
ไปหลังบ้านผม
ครับ
ครับลองมาทิ้งเป็นที่ของแกนะครับไม่ต้องดราม่าว่าเราทำเลอะเทอะนะครับ
เพราะว่า
เออ
ไม่ต้องปักป้ายไม่ใช่ไม่ต้องเสียค่าปรับที่ผมเอง
พรุ่งนี้น่าจะมี อ่า อ่า
ที่ตัวเองครับแล้วจะมี
พรุ่งนี้น่าจะมีไอ้คนที่เขาหาขยะไปขายเนาะ
ใช่
มาเก็บไป
ครับของเก่าเขามาเขาก็มาเก็บนี่
ครับ
แล้วก็บอกว่าสถานีมันมีขวดที่รีไซเคิลได้เขาก็มาจอดมา
ครับ เขาก็มา
โอ้
จอดเก็บนี่
ครับครับ
โอเคโอเคโอเคเรียบร้อยครับ
ส่วนมากจะเป็นไอ้พวกพวกอาหารด้วยนะเศษอาหาร
พลาสติกเนาะ ใช่ครับ เศษอาหารเดี๋ยวก็มีมาเทะ
ครับ เดี๋ยวก็ย่อยสลายไป
โอเค เรียบร้อยครับผม
โอเคครับไปกลับบ้านกันทีนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงครับหกโมงเย็นนะครับ บรรยากาศบ้านลุงพลนะครับ ก่อนถึงบ้านลุงพลจะมีห้วยห้วยบงนะครับ ตรงนี้เนาะ
แป๊บนึงครับผมแป๊บนึง
ใจเย็น โอ้ เลยครับ ครับบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เราก็ จะเตรียมขนขยะลงนะครับ ครับ บ้านลุงพลนะครับผมตอนเย็นๆนะครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี มารอเลยป่ะครับ
<coughs> มาจากไหนครับน่ะ ล้างถังก่อนนะครับ ภารกิจสำเร็จแล้วพี่
เรียบร้อยครับผมสำหรับภารกิจเก็บขยะวันนี้
ครับ เก็บขยะช่วยลุงพลเนาะ
แต่ว่า เอฟ ซี ยังไม่หมดนะครับ
ยังมาเรื่อยๆ
เอฟซี ก็ยังมาเรื่อยๆครับ
กำลังหลั่งไหลมา
นู่นครับ หลังมาอะไรมาตั้งแต่เช้ายันค่ำครับ ไม่แน่อาจมีถึงดึก
ไม่ ไม่ขาดสายเลยครับตอนนี้
นะครับ ป้าถอนก็เก็บร้านแล้ว
เหนื่อยเล่นเล่นเอาเหนื่อยเลยเนาะ
ใช่
ครับลุงพลนะครับ
อ้าวได้คลิปหนึ่งก็
คนขยันมากเลยนะครับ
ขวดน้ำไม่ขวดน้ำเยอะป่ะวะ ผมต้องมาเรียนผมอยู่หลัง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ